ชมไปด้วยกัน ทำคลิปสลัดให้ดูจ้า หวานห่างห่าง ต้นใดอุดมสมบูรณ์ก็จะถอนออก ทำเป็นกำเป็นกำค่ะวโย ยังมาทันมาเลย พริกจินดา ดอกก็เยอะ ลูก บอ พริกจินดา ดอกก็เยอะ ลูก ชมไปด้วยกันนะคะ นี่แหละ พริกจินดา ดอกก็เยอะ ลูก ผักซีกินต้นใดเนี่ยต้นใดใหญ่ก็สิถอนแล้วนี่ ผักซีกินหน้าฝนมันก็เหลียงเหลียง ขยันหน่อยนะลักๆ คลิปทำเกษตรจ้าชมสวนจ้า คลิปนี้มีประโยชน์ ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปย้อนหลัง ผักหน้าฝนก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง บอยู่จ้าก็กำลังไง สูงอยู่เด้พี่น้อง สูงอยู่เด้สำหรับพริกจินดา ปลูก หน้าฝน มันก็สิบ่อุด ว่านห่างๆต้นใดใหญ่ก็ถอนออก ผักหน้าฝนก็สิจังสีละพี่น้อง มันก็สิบ่งามสม่ำก็เหลียงเหลียง ผักชีจ้า ชมคลิปไปด้วยคลิปทำเกษตรจ้าชมสวนจ้า คลิปนี้มีประโยชน์ ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปย้อนหลัง มีหน่อยๆกำลังจะใหญ่ ดอกเขาก็มีเยอะ ปลูกน้อยๆแต่กระถ่วมหัวแมงวันอยู่ หนาหนาวบ่ชมไปน้ำกันจ้าผักสลัดจ้าสวยๆผักสลัดหน้าฝน วโย ยังมาทันมาเลย ผักหน้าฝนก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง บอยู่จ้า ผักชีหน้าฝน ยังไม่มาเลย นี่ก็ผักซีกิน ชมไปด้วยกัน ทำคลิปสลัดให้ดูจ้า หวานห่างห่าง บ่อยู่ ยังมาทันมาเลย เฮงๆปังปังไปด้วยกันจ้า สู้ๆจ้า นะคะ อันนี้พริกก็พริกค่ะพริกชมชิบไปต่อ กำลังออกดอก หน้าฝน มันก็สิบ่อุดขยันหน่อยนะลักๆ นี่หน่อยๆกำลังจะใหญ่ ดอกเขาก็มีเยอะ ปลูกน้อยๆแต่กระถ่วมหัวแมงวันอยู่บ่อยู่ ยังมาทันมาเลย กะจิวานไว้ห่างๆ หวานให้ห่างๆต้นไหน ต้นเสมอ มันก็สิบ่สวยพอดี มันก็ งามเป็นหย่อมเป็นหย่อม หลังจากฝนฝนดมสมบูรณ์เพราะปันไดสำหรับ ผักหน้าฝน มันก็สิทำยากจักน้อย ทำยากดมสมบูรณ์เพราะปันไดสำหรับ ผักหน้าฝน มันก็สิทำยากจักน้อย ทำยาก ปลูกกินเอง เดี๋ยวกินก็ขาย ขอให้คลิปนี้เฮงๆปังๆนะคะเพื่อนๆ ผักหน้าฝนก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง บอยู่จ้าก็เลี้ยงเลี้ยง ผักชีจ้า ชมจิบไปด้วย ผักชีกินต้นใดเนี่ยต้นใดใหญ่ก็สิถอนแล้วนี่ ผักชีกินหน้าฝนมันก็เหลียงเหลียง ผักชีหน้าฝนผักชีกินต้นใดเนี่ยต้นใดใหญ่ก็สิถอนแล้วนี่ ผักชีกินหน้าฝนมันก็เหลียงเหลียง บอ คลิปทำเกษตรจ้าชมสวนจ้า คลิปนี้มีประโยชน์ ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปย้อนหลัง บอ ขยันหน่อยนะ ลักๆ ไปกินเอง อันนี้ ปลูกกินเอง ปลูกกินเอง เดี๋ยวกินก็ขาย ขอให้คลิปนี้เฮงๆปังๆนะคะเพื่อนๆบอ กะจิหว่านไว้ห่างๆ หว่านให้ห่างๆต้นไหน ยังไม่มาเลย นี่ก็ผักซีจีน ชมไปด้วยกันนะคะ นี่แหละ นะคะ อันนี้พริกก็พริกค่ะพริกชมชิบไปต่อ กำลังออกดอก หว่านห่างๆต้นใดใหญ่ก็ถอนออก ผักหนาฝนก็จิจังสีแหละพี่น้อง มันก็สิบ่งามสม่ำคลิปทำเกษตรจ้าชมสวนจ้า คลิปนี้มีประโยชน์ ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปย้อนหลัง ต้นใดอุดมสมบูรณ์ก็จะถอนออก ทำเป็นกรรมเป็นกรรมค่ะอุดมสมบูรณ์เพราะปันใดสำหรับ ผักหน้าฝน มันก็จะทำยากจักน้อย ทำยากกันนะคะ ผักซีป้อม ผักซีจีน ผักซีจีนมันก็ ผักหน้าฝนก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง บอยู่จ้า หว่านห่างๆต้นใดใหญ่ก็ถอนออก ผักหนาฝนก็จิจังสีแหละพี่น้อง มันก็สิบ่งามสม่ำเฮงๆปังปังไปด้วยกันจ้า สู้ๆจ้า ต้นใดอุดมสมบูรณ์ก็จะถอนออก ทำเป็นกรรมเป็นกรรมค่ะ เฮงๆปังปังไปด้วยกันจ้า สู้ๆจ้า ก็เลี้ยงเลี้ยง ผักชีจ้า ชมจิบไปด้วยไหนอุดมสมบูรณ์ก็จะถอนออก ทำเป็นกรรมเป็นกรรมค่ะวโย ยังมาทันมาเลย ไว้กินเอง อันนี้ ปลูกกินเอง เฮงๆปังปังไปด้วยกันจ้า สู้ๆจ้า กันนะคะ ผักชีป้อม ผักชีจีน ผักชีจีนมันก็ เพื่อนเพื่อนนี่แมงวันสิพามาชมจิบ ผักสลัดหนาฝน ปลูกหนาฝน